เตรียมหัวไว้ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
ไฟไหม้แล้วอ่ะ
เออหมดแล้ว เออมี
เปิด
ไฟแฟงสอนไฟสอนไฟสอน แต่เรามองไม่เห็นหรอก
ไม่รู้เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นไหมลูกไฟอักษรลูกไฟอักษร อะไรว่ากล้องจับได้แค่สองลูกสรุปจุดกี่ลูกสามลูก
อ่า
ก็น่าจะจุดอีกอะลูก
ก็มาแค่นี้ก็ไม่มาแล้วล่ะ นู่นไงยังมีอีกเพียบเลย
อ๋อมีอีกเพียบใช่ไหม โอเค
เขากำลังดับไฟมั้ง
ใจเย็น คนยิงกำลังโดดร่มมาอยู่แป๊บนึง
ไม่เขากำลังดับไฟมั้งอ่ะ เธอบอกเมื่อกี้ใจจะวาย ขนาดควันขโมงอยู่นู่น
พ่อบ้านใจกล้า
ดูดิเขาจุดแต่ตรงนั้นน่ะ
ก็รอแป๊บนึงอันนั้นเป็นป้ายไฟลูกป้ายไฟ ใจเย็นนี่รอแป๊บนึง
มันเหมือนฝนตกเลยอ่ะ แม่ดูเหมือนฝนตกเลยเห็นปะ
อืม
เราไปวิ่งฝ่ากันไหมลูก
น่ะ หนูว่าหญ้าตรงนั้นไหม้หมดอ่ะ
เราต้องไปทดสอบพุทธคุณลูกไปวิ่งฝ่า
เขาไอ้นี่อยู่ในน้ำไม่ใช่หรอตรงริมน้ำ
เฮ้ยแต่สวยดีนะ สวยดี
แล้วไฟมันมาจากไหน
เขาก็จุดสิลูก
ก็แม่บอกว่ามันคือน้ำ
ไม่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อเขาจุดลงน้ำ
อืม ที่จริงแล้วเขาจุดให้ปลาลูกปลากระโดดงับงับงับ
หนูว่านะ
พอมันงับเสร็จสุก
ถ้าปลาอยู่งั้นอ่ะ หนูว่าตายหมด
สุกพอดี
ใจนึก โป่งปากโป่งปาก
ต้องรอนี้หยุดแล้วมั้ง มันจะฟูจอน
ไม่รู้ที่เรารู้ควันยังกับรถดับเพลิง
อือฮึ
สุดยอด อันนี้ตอนนี้หมอกคลุม ประเทศเราแล้ว
อืม แล้วก็ซูมได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยกล้องอันนี้
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะ
ใช่
เหลืออีกเยอะเลย
เหลือเยอะอยู่
ถ้าเอาโดรนไปไว้ตรงพูหนูว่าโดรนพัง ระเบิดอ่ะ
ใครเห็นควันก็นึกว่าไฟไหม้
เห็นพูอีกอัน
จริงๆมันก็ไฟไหม้
ควันยังก่อน ฮะ จะหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วดับแล้ว
เริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดแล้วเริ่มหมดแล้ว
ใครผิวปาก <chuckles> ใครผิวปาก <chuckles> ไอเราก็มองดูท้องฟ้าที่ไหนได้มันจุดอยู่ตรงนู้น
กงจักรไงกงจักร กงจักร
ยืนเลยลูก
อืม
มองไม่เห็นนะ ยืนคุกเข่า
เอาอย่างนี้ได้
คุกเข่าเอาลูกมันมองไม่เห็น
เนี่ยกงจักรกงจักร กงจักรเห็นไหม จะหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงมาแล้วลูกยิงมาแล้ว
ฝ่ายอยุธยายิงมาฝ่ายอังกฤษนะ
อ่า
ตอนนี้อังกฤษยังไม่มีการตอบโต้แต่
อ่า
สวยอ่ะ
เออไม่มีแบบนี้ ปีที่แล้วไม่มี <chuckles>
แม่แตกเป็นเม็ดข้าวโพดเลย
เออลงในน้ำแล้วก็ไอ้นี่ขึ้นมา
แตกเป็นเม็ดข้าวโพดเลยอ่ะ
เออ สมเป็นพลุหน่อย
แล้วหัวเรา นั่งลงจุดที่เป็นโล่งเนาะ เอาแบบนี้เลย
ลูกนี้แล้วเนี่ยพอดูลูกนี้
อันนี้ลูกใหญ่
อ๋อ หัวเราหัวเรา อย่าหัวเราหัวของเรา
บอกแล้วพูดลงนี้แม่ไม่เชื่อหนูหนักปีที่แล้วอีก มันระเบิดป่ะน่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่แน่ใจลูก
เดี๋ยวมันลงตรงเราอ่ะ
ไม่ลงหรอกมันขึ้นฟ้า
แม่ จุดดักมองตรงนู้น ตรงนู้นจุดจากเมามัน หมดแล้วเหรอ ไอ้ลูกนี้จะระเบิดตู้
เออค่อยสมกับที่มารอดูหน่อย
เออถ้าปีที่แล้วนะ
เออเยอะกว่ามากเลยอ่ะสวยกว่าด้วย
คุณแม่ลงนู้นเลยน่ะ
อืม
เมื่อกี้เป็นลูกไฟตรงนู้น
อืม
สวยอ่ะ อุ้ยลง
โอ้นี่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 โอ้เยอะมากเลย ร่วงไหมร่วงไหม
ไม่เหลือ
อืม ชอบมาก
ทีนี้เริ่มคือท้าท้องเสียงที่ต้นไม้บัง หมดแล้วเหรอ
ยัง
ยังมีเยอะเลยแม่
โอ้ วู้
เราดูลูกนี้เราดู
โอ้ลูกเนี้ยโอเคเลย โอ้โห สวยสวยสวยลูกนี้สวยสวยมันกระจายดีมาก
แผ่นดินสะเทือนเลยอ่ะ
อืม
ท้องฟ้าสว่างมาก
ไล่นกไล่กา
อ๋อ
ลูกไฟดีๆนะมันไปตกตรงไหน
โน่นโน่น นี่
มองดูลูกไฟนะมันตกหาเราเปล่า
เฮ้ยไม่ดอกนี้สวยแล้ว
โอ้ยเยอะมาก
แผ่นดินสะเทือน อุ้ย แผ่นดินสะเทือน นู่นนู่น แม่บนหัวเรา
โอ้
เยอะกว่าปีที่แล้วมากเลยแม่
อืม
ปีที่แล้วตอนนี้หมดแล้ว อาจจะซื้อแบบนี้ไปจุดเลย ใหญ่ไปกับ แผ่นดินสะเทือน
โอ้มีรูปหัวใจด้วย
วิ่งหัวใจด้วย
หัวใจหัวใจลูกศร โอ
ว้าว
้ เออแปลกดีไม่เคยเห็น
ก็ love love ไง
อ่ามีหัวใจแผงลูกศรนะ
love love อ่ะ ตกใจ ก็มี ที่แล้ว อุ้ยอุ้ยมีสะเก็ดตกด้วย
วู
อุ้ยท้องฟ้าสว่าง
้ วู้ โอ๊ย
แม่มีไฟด้วย
วู้
หมดไวยัง
เออค่อยสมกับที่มาดู
ปีที่แล้วนั่งดูฮะหมดแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โหปีนี้เยอะสุดๆปีที่แล้วแทบไม่มีอะไรเลย